นิยายรัก เรื่อง โซ่สวาทซาตาน แต่งโดยตา Anutta ตอนที่สิบเจ็ด ฐาปกรณ์ออกอาการหงุดหงิดเล็กน้อย เมื่อสกาวเดือนรายงานเขาหลังจากที่เขาออกจากห้องประชุม ว่าแอนนิต้ามาขอพบ เขาไม่ทันได้เอ่ยอนุญาตอะไร ร่างบอบบางก็ถลาเข้าห้องทำงานของเขาเข้ามาทันที มีอะไรหรือเปล่า นิต้า แอนนิต้าเก็บสีหน้าท่าทางที่ไม่พอใจที่เห็นคนที่หล่อนรักทำสีหน้าหงุดหงิดใส่ ทำไมคะ ระหว่างเราต้องมีอะไรด้วยหรือไง นิต้าถึงจะมาหาคุณได้ ถ้าคุณจะมาหาเรื่อง ผมว่าอย่าคุยกันดีกว่า วันนี้ผมเหนื่อย เดี๋ยวปากบางจึงเม้มแน่น แต่จำใจต้องเก็บอาการไม่พอใจนั้นไว้ เลขาคนสนิทของคุณมีแฟนหรือเปล่าคะ คำถามนั้นทำให้ฐาปกรณ์นิ่วหน้า คุณจะถามทำไม ผมไม่รู้หรอก นางแบบสาวยิ้มเจ้าเล่ห์ ฉันก็แค่สงสัยว่าทำไมผู้ชายวัยอย่างนายเมษายังไม่มีคนรัก หรือว่าเขามีแต่ไม่ได้ยอมบอกคุณ เรื่องส่วนตัวของนายเมษาบางทีเขาก็ไม่ต้องบอกผมหรอก มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องงาน แล้วถ้ามันเกี่ยวกับเรื่องใครบางคนล่ะคะ คำพูดกำกวมทำให้ฐาปกรณ์เริ่มหงุดหงิด หมายความว่ายังไง คุณจะพูดอะไรก็บอกมาตรงๆดีกว่านิต้า ความอดทนของเขาชักเริ่มจะหมดลง แอนนิต้าจึงหยิบโทรศัพท์มือถือส่วนตัวของเธอที่ได้ภาพสำคัญมาเปิดให้ชายหนุ่มดู หัวใจของเขาตอนนี้เย็นวาบไปทั้งดวง ก่อนที่ขีดความร้อนจะพุ่งสูงขึ้น เมื่อเห็นเมษาโอบประคองร่างบอบบางของวารี สันกรามของเขาบดกันจนเป็นสัน เรียวปากเม้มแน่นจนขาวด้วยความหึงหวง นีต้าเป็นคนนอก นีต้านึกสงสัยในการกระทำของนายเมษา สองคนนี้ดูจะสนิทกันเร็วมากเกินไปคุณว่าไหมคะ และตอนที่คุณน่ะมีประชุม นีต้าแวะมาหาคุณที่ออฟฟิศ แต่ปรากฏว่านีต้ากลับเห็นภาพสนิทสนมจนเกินงามของนายเมษากับวารีที่ลานจอดรถ ไม่รู้สิว่าลับหลังคุณน่ะพวกเขาสนิทสนมกันมากกว่าที่คุณเห็นเป็นร้อยเท่า คุณไว้ใจคนผิดแล้วล่ะค่ะปกรณ์ พี่ชายมันเลวขนาดไหนคุณก็รู้ ทำไมน้องสาวมันจะเลวแบบพี่ชายบ้างไม่ได้ นิต้าไม่อยากให้คุณถูกหลอกเหมือนน้องสาวของคุณ นิต้าหวังดีกับคุณจริงๆนะคะ เพียงเติมเชื้อไฟลงไปอีกนิด สันกรามของฐาปกรณ์ก็ยิ่งบดกันจนเป็นสันนูน ดวงตาคมแข็งที่มองภาพเหล่านั้นกร้าวขึ้นด้วยแรงโทสะ ความโกรธของเขามีมากกว่าจะพิจารณาความถูกต้อง ร่างสูงผุดลุกขึ้นยืนก่อนจะเดินออกไปจากห้องทำงานราวกับ ออกจากห้องทำงานราวกับพายุ แอนนิต้ามองตามเขาออกไปด้วยความ ด้วยความรวดเร็วเกือบจะเป็นวิ่ง หล่อนยิ้ม มันเป็นรอยยิ้มแห่งความสะใจ ดวงตาวาววับฉายแววประสงค์ร้ายอย่างเห็นได้ชัดเจน นี่คือแผนแรก แผนที่สองกำลังจะตามมาในไม่ช้า ท้ายที่สุด ฐาปกรณ์ก็จะเป็นของเธอเพียงคนเดียวเท่านั้น รถสปอร์ตคันหรูพุ่งแรงราวกับพายุ หัวใจของคนขับวิ่งไปถึงจุดหมาย ก่อนหน้านั้น แม้จะพยายามบอกตัวเองให้ใจเย็นลง บางทีมันอาจไม่ใช่อย่างที่เขาหรือแอนนิต้าเข้าใจก็ได้ เขาพยายามใช้ความคิดค่อยๆทบทวนความน่าจะเป็นหลายครั้งที่ความไม่ไว้ใจมันแล่นเข้าสู่สมองของเขา แต่บางอย่างก็คอยย้ำเตือนให้เขายั้งคิด เมื่อเขามอง มาจอดรถที่บ้านหลังเล็กของวารี เขาไม่เจอเธอ ทั้งที่เธอควรจะอยู่ ที่ไหนสักแห่งเพื่อรอต้อนรับเขา แต่เมื่อเห็นเธอนอนอยู่ในห้องนอน เขาจึงเดินเข้าไปดู ตอนนั้นวารีเพิ่งกินยาบำรุงเข้าไปจึงค่อนข้างจะเพลียและหลับไปได้ง่ายๆ เธอหลับไปราวๆสองชั่วโมง อาการเพลียและอาการวิงเวียนจึงค่อยๆดีขึ้น ก่อนที่เธอจะเห็นว่าฐาปกรณ์มายืนมองเธออยู่ หญิงสาวค่อยๆลุกขึ้นนั่ง ใบหน้าของเธอยังคงซีด อ๋อ คุณมาแล้วเหรอคะ ไปทำอะไรมาถึงได้เพลียขนาดนี้ หญิงสาวขมวดคิ้วที่ได้ยินเสียงถามรวนๆของเขาก่อนจะเพล พะวงว่า กลัวว่าเขาจะรู้เรื่องที่เธอท้อง เออ เปล่าค่ะ คุณก็รู้ว่าฉัน ไปไหนกับไอ้เมษามาล่ะ ถึงได้เพลียขนาดนี้ มันอดไม่ได้จริงๆที่เขาจะอดประชดประชัน คราวนี้วารีถึงกับอึกอัก เพราะกลัว กลัวว่าเขาจะรู้ว่าเธอท้อง แต่ทำไมเขาถึงดูโกรธนักล่ะ คุณหมายความว่ายังไงหรอคะ ตีหน้าซื่อได้เนียนดีนี่ ฉันถามว่าไปทำอะไรกับไอ้เมษามันมา ถึงได้เพลียขนาดนี้ จนเดินไม่ไหวถึงกับต้องประคับประคองกันน่ะ นอกจากจะประชดประชันแล้ว เขายังจะแยะยิ้มจนดูน่าเกลียด เหมือนกับฐาปกรณ์คนเดิมกลับมาอีกอย่างไม่มีผิดเพี้ยน นี่อย่าบอกนะ ว่าไอ้เมษามันประคองเธอมาส่งถึงเตียงด้วยนะ คราวนี้สาวน้อยอ้าปากค้างกับคำกล่าวหาที่เธอไม่รู้เรื่องมาก่อน ฐาปกรณ์ยังคงมีแววตาเยาะหยัน และนั่นมันก็ทำให้เธอไม่พอใจขึ้นมาบ้าง เขาจะกล่าวหา ทำให้เธอไร้ศักดิ์ศรีไม่ได้ หยุดพูดพล่อยๆนะคะคุณปกรณ์ ฉันไปทำอะไรที่ไหน คุณจะมากล่าวหาฉันลอยๆแบบนี้ได้ยังไง เขาหยิบโทรศัพท์โยนให้เธอดู นี่ไงล่ะหลักฐาน นี่คงไปแอบลักกินขโมยกินกันมาละสิ ถึงได้ต้องประคับประคอง หมดแรงกันจนเดินไม่ไหว เขายังกล่าวหาไม่เลิก มือเล็กจึงหรี่ตา มือเล็กจึงคว้าโทรศัพท์ก่อนจะหรี่ตามอง ภาพของเมษาที่ประคองเธอที่เกิดอาการหน้ามืดทั้งที่ตรงหน้าบ้านและลานจอดรถของบริษัท แต่นี่ไม่ใช่ภาพอย่างที่คุณเห็น ก็แสดงว่ามันมากกว่าที่เห็น เขายังคงตราหน้าเธอ และมันก็หมดความอดทน เธอเลือกที่จะเงียบ เพราะรู้ว่าเขาไม่ฟังเธอพูด ยามที่เขามีอารมณ์ร้ายๆแบบนี้ เงียบทำไม หรือหาคำโกหกไม่ทัน ฉันไม่จำเป็นต้องโกหก เพราะฉันจะพูดแต่เรื่องจริง เรื่องจริงที่ว่าเนี่ย เป็นเรื่องที่เธอจะเป็นชู้กับลูกน้องของฉันใช่ไหม อย่างว่าครอบครัวของเธอเชื้อโกหกมันแรง ฉันคงใจดีกับเธอมากไปวารี เธอถึงได้ต่อปากต่อคำกับฉันแบบนี้ ต่อจากนี้ไป ฉันจะให้บทเรียนกับผู้หญิงมากราคะอย่างเธอ ให้มันสมใจอยาก ฉันไม่น่าคิดไปเลยว่า เธอจะแตกต่างจากไอ้ตะวัน แต่อย่างว่าล่ะนะ เธอมันก็สายเลือดเดียวกัน กับคนปลิ้นปล้อน พี่ชายเลวยังไง น้องสาวก็เลวอย่างนั้น หน้าใสแต่ใจไม่ซื่อ เพี้ย หมดความอดทนเต็มที วารีสะอื้น ก่อนจะยกมือเรียวตบหน้าจนเขาสะบัดไปตามแรงมือของเธอ ถ้าจะว่าก็ว่าฉันแค่คนเดียว อย่ามาว่าถึงคนในครอบครัวของฉัน เพราะฉันเองก็จะไม่ทนเหมือนกัน วารีเค้นเสียงตอบเขา ถึงแม้ น้ำตาของเธอจะอาบแก้ม แต่แววตาที่เธอต่อตากับเขาก็แข็งกร้าวไม่แพ้กัน ฐปกรณ์ โกรธจนตัวสั่นสะท้าน ดวงตาดาว วาวและลุกโชนด้วยแรงโทสะ เตือนตัวเองว่าเขาจะต้องรีบไปจากตรงนี้โดยเร็ว ไม่อย่างนั้นเขาคงต้องทำอะไรที่มันรุนแรงมากไปกว่านี้ โว้ย ชายหนุ่มตะโกนสุดเสียงก่อนจะพลุนพลันออกไปที่รถของเขาด้วยแรงโทสะ เขาไม่รู้จุดหมายปลายทางด้วยซ้ำ ขณะที่วารีได้แต่กอดเข่าร้องไห้ด้วยความอัดอั้นตันใจ เธอควรจะทำอย่างไรดี อยู่ไปก็มีแต่จะเจ็บปวด เธอสะอื้น เริ่มมองไปรอบๆอย่างใช้ความคิด เธอทนอยู่ในสภาพนี้ไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว เธอควรจะต้องไปจากที่นี่ ไปให้พ้นจากเขา ไปให้พ้นจากการถูกกล่าวหาซ้ำๆ มือน้อยๆ จึงเริ่มค่อยๆเก็บข้าวของทีละนิด แม้จะยังคงสะอื้น แม้อาการเวียนหัวจะไม่ค่อยดีขึ้นมากเท่าไหร่ แต่เธอจะต้องค่อยๆทำทุกอย่างเพื่อตัวของเธอเอง เงินเก็บที่มีน้อยนิดไป ก็ไปหาเอาข้างหน้าก็แล้วกัน วารีเอ๋ย ค่อยๆเก็บ ค่อยๆทำไป ยังไงเธอจะตายไม่ได้เด็ดขาด เพราะอย่างน้อยเธอก็ยังมีอีกหนึ่งชีวิต ให้เธอต้องดูแล สาวน้อยวางมือทาบลงที่ท้อง ก่อนจะสะอื้นออกมา แม้จะเดียวดาย แต่เธอก็ยังคงมีความหวัง ไปกันเถอะลูก เราสองคนแม่ลูก ไปหาชีวิตของเราเอง โลก โลกที่มีแค่เรานะ ลูกนะ สาวน้อย ปล่อยให้น้ำตาไหลริน ก่อนจะกอดตัวเองและสะอื้นออกมาอย่างปวดร้าว เมษากลับมาที่โรงพยาบาลแต่เช้าตรู่ของวันถัดมา เพราะสีหน้าอันเคร่งเครียดของวารี ทำให้เขาไม่แน่ใจว่าสิ่งที่หญิงสาวพูดกับเขานั่นจะเป็นเรื่องจริง วารีต้องปกปิดอะไรเอาไว้บางอย่าง และเขาก็จะต้องหาคำตอบให้ได้ สวัสดีค่ะ ติดต่ออะไรคะ นางพยาบาลหน้าสะสวย เอ่ยทักทายอย่างสุภาพ เมษาจึงรีบสอบถาม เออ เมื่อวานนี้นะครับ ผมพาภรรยามาหาคุณหมอ แล้วผมอยากทราบว่าเธอเป็นอะไรเพราะเธอเอาแต่งอนผมไม่ยอมบอก ผมก็เลยเป็นห่วงเธอนะครับ พยาบาลยิ้มนิดๆกับท่าทางเป็นกังวลของอีกฝ่าย จะให้บอกเรื่องประวัติก็กลัวจะผิดกฎ แต่เพราะเมษาอ้อนวอนจึงยอมหาประวัติ หลังจากได้ฟังคำอ้อนวอนของเมษาอยู่อีกครู่ เธอจึงยิ้มออกมาเมื่อแอบอ่านประวัติของคนไข้ เมื่อเธอได้รู้ชื่อของวารี อ๋อ ต่อไปคุณพ่อต้องดูแลเอาใจใส่คุณแม่มือใหม่นิดนึงนะคะ อารมณ์คนท้องก็มักจะแปรปรวนแบบนี้ล่ะค่ะ คราวนี้เมษาอ้าปากค้าง นี่เขาไม่ได้หูฝาตาเฟือนไปใช่หรือไม่ วารีท้อง นี่เธอท้องกับเจ้านายของเขาเหรอเนี่ย ท้อง ท้องเหรอครับ ค่ะ ตามประวัติก็น่าจะสักประมาณ เจ็ดถึงแปด สัปดาห์นะคะ นั่นยิ่งทำให้เมษาแน่ใจ เพราะเป็นช่วงเวลาเดียวตามกับที่เจ้านายของเขากำลังเข้าหาและหลอกล่อ กระทั่งมีอะไรเกินเลยกับวารี เรื่องนี้เขาจะปล่อยเอาไว้ไม่ได้เด็ดขาด เขาจะต้องบอกเจ้านายของเขาให้รู้เรื่อง เมื่อคิดได้ดังนั้น จึงรีบไปหาเจ้านายหนุ่มของเขาที่บ้านทันที ในขณะที่ถาปกรณ์ซึ่งเพิ่งจะฟื้นจากอาการส่างเมา เพราะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา เขาเมาเหมือนลูกหมา เดือดเนื้อร้อนใจให้เพื่อนต้องแบกเขากลับมาในสภาพไม่ไหวจะเคลียร์ ทั้งคุณอรุณีและฐานันต้องตื่นลงมากลางดึก เพื่อดูแลลูกชายที่เมาอ้อแอไม่รู้เรื่อง แต่ยังต้องตื่นมาทำงานในสภาพที่ยังแฮงเอาท์ อรุณีที่เห็นลูกชายเดินมา เดินลงมาจากชั้นบนด้วยสภาพอิดโรยน้อยๆ เขายิ้มเพียงนิดให้มารดา จำได้ว่าท่านเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้กับเขาเมื่อคืนที่ผ่านมา ไง ฟื้นคืนชีพแล้วหรือพ่อตัวดี ทำไมถึงได้เมาเละขนาดนั้น มีปัญหาอะไรหรือเปล่านะลูก ถาปกรณ์เดินมานั่งข้างมารดา เงยหน้าหลับตาพิงกับพนักโซฟา ราวกับว่ายังไม่ค่อยฟื้นจากอาการแฮงก์ ไม่มีอะไรครับ แค่มีเรื่องให้ต้องคิดนิดหน่อย นิดหน่อยของแกถึงกับต้องเมาขนาดนั้นเลยเหรอ เขายิ้มมุมปาก เอนตัวลงนอนตักของมารดาที่แสนอบอุ่นของเขา นั่นยิ่งทำให้มารดาอย่างอรุณีนึกแปลกใจ เพราะตลอดมาลูกชายของท่านไม่เคยเป็นเช่นนี้มาก่อน ตั้งแต่ โตขึ้นมาและต้องรับผิดชอบงานแทนฐานันบิดาของเขา ปัญหาหนักแน่ๆ ไม่งั้นลูกชายฉันคงไม่เป็นแบบนี้หรอก พร้อมจะเล่าให้แม่ฟังก็บอกมานะลูก แม่พร้อมจะรับฟัง เขายิ้มออกมาจับมือมารดามาหอมดังฟอด เขารู้สึกขอบคุณที่มารดาของเขาไม่คาดคั้นเอาความในคราวที่เขาไม่อยากจะเล่า กินเหล้าน่ะ มันไม่ใช่วิธีแก้ปัญหา ไอ้ตัวดี มีอะไรเราก็ควรจะพูดกัน ฐานันบอกลูกชาย ครับพ่อ แล้วก็ลุกจากตักแม่แกด้วย ตักอันนั้นน่ะของฉัน แกอยากได้ก็ไปหาเอาใหม่ ฐานันบอก พร้อมกับทำท่าจริงจัง แต่เรียกรอยยิ้มเสียงหัวเราะจากทั้งแม่ลูก อย่างน้อยพ่อกับแม่ก็ทำให้เขามีความสุข ก่อนที่เขาจะขอตัวแยกเข้าไปในห้องทำงาน เพราะอยากได้พื้นที่ส่วนตัว แต่เมื่อสาวใช้เข้ามารายงานว่าใครมาหาเขาก็แทบจะถลาออกมาจากห้องทำงาน เมื่อได้เห็นหน้าของเมษาเท่านั้น หมัก หมัดรุ่นๆหนักๆของฐาปกรณ์ก็พุ่งใส่เมษาทันที โดยที่เมษาไม่ทันได้ตั้งรับ จนเขาเซไปหลายก้าว อะ อะ อะไรครับคุณปกรณ์ ต่อยผมทำไมเนี่ย เมษายกมือกุมแก้ม นี่แกยังกล้ามาหาฉันอีกเหรอเมษา ผม ผมไม่เข้าใจ แกไปทำอะไรระยำตำบอนกับผู้หญิงของฉัน ผู้หญิงของนาย วารีน่ะเหรอ เมษาคิดหนักว่าเขาไปทำอะไร ถ้าคุณปกรณ์หมายถึงคุณวารีแล้วก็ ผมไม่ได้ทำอะไรเลย ฉันก็คิดอยู่แล้วว่าแกคงไม่ยอมรับอะไรง่ายๆหรอก นี่ไงหลักฐาน ไม่ต้องบอกก็รู้ เจ้านายของเขาเห็นภาพอะไร เมษาอ้าปากค้างก่อนที่จะพยายามอธิบายออกมา แต่ ภาพนี้ตอนนั้นคุณวารีเธอเป็น ยังไม่ทันได้พูดต่อ ท้าวปกรณ์ก็ตะโกนใส่หน้าเขา ซ้ำยังชี้หน้าเขาอย่างเอาเรื่องอีกด้วย ถ้าอยากได้ของเหลือเดนจากฉันนักแล้วก็เอาไปเลย เมษา ยังคงจดจ้องใบหน้าของเจ้านายหนุ่ม ท่าทางเอาเรื่องเหมือนกัน เพราะ เพราะไม่อยากจะเชื่อว่าเจ้านายของเขากำลังจะพูดเรื่องเลวร้ายออกมาแบบนี้ เจ้านาย เจ้านายกำลังดูถูกเมียตัวเองนะครับ ถาปกรณ์ทำเสียงหึก่อนจะแสยะยิ้มมุมปาก วารีไม่ใช่เมียของฉัน เธอเป็นแค่นางบำเรอของฉัน เมษาจึงเม้มปากแน่นด้วยความไม่พอใจ ถ้าถาปกรณ์ไม่ใช่เจ้านายของเขาแล้วก็ ก็คงได้มีเรื่องการวางมวยกันสักยกสองยก ที่สำคัญเจ้านายของเขาคงไม่มีสติรับฟังเรื่องสำคัญบางอย่าง เอาละ ในเมื่อคุณปกรณ์พูดแบบนี้ ผมคงไม่ต้องบอกเรื่องสำคัญบางอย่างหรอก เพราะยังไงคุณก็คงจะหูหนวกตาบอด แล้วก็ไม่ยอมรับฟัง เขาเข็นเขี้ยว เข้ากระชากคอเสื้อของเมษาทันที เรื่องอะไร แกหมายถึงอะไร แกจะพูดอะไร เมษาได้แต่ยอมให้เจ้านายกระทำเพียงฝ่ายเดียว และเขาจะไม่ยอมพูดอะไร ในเมื่อถาปกรณ์ก้าวร้าวใส่เขาแบบนี้ ตายแล้ว ตาปกรณ์ ตาเมษา มีเรื่องอะไรกัน เกิดอะไรกันขึ้น เสียงของคุณอรุณีดังขึ้นด้วยความตกใจ ถาปกรณ์จึงปล่อยมือจากคอเสื้อของเลขาหนุ่ม ก่อนจะค่อยๆหันหน้าหนีไปทางอื่น เพื่อพยายามจะสงบสติอารมณ์ และกลับเข้าไปในห้องทำงานของเขาทันที ทิ้งให้คุณอรุณีมองตามแผ่นหลังกว้างของลูกชาย ก่อนจะหันมาหาเมษาและคาดคั้นเอาความจริง ที่นางจะต้องรู้ให้ได้ และเมษาก็เห็นดีด้วยว่าเรื่องนี้ เขาควรจะบอกกับครอบครัวของถาปกรณ์ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป เขาจึงเล่าทุกอย่างแบบละเอียด ยกเว้นเรื่องที่วารีท้อง ซึ่งเขาไม่แน่ใจว่าเขาควรจะเล่าดีหรือไม่จบแล้วนะคะ โซ่สวาทซาตานตอนที่สิบเจ็ด อ่า คลิปนี้ตาพากย์ผิดเนาะ ตาก็เลยต้องมีการตัดต่อนะคะ ตาขอโทษด้วยนะ ถ้ามันจะติดขัดกับผู้ฟังนะคะ ตาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคลิปมันจะออกมาเป็นแบบไหนเหมือนกันเนาะ อืม มันเป็นเพราะว่า <laughs> จะให้กลับไปอ่านอีกรอบหนึ่งมันก็ไม่ไหวแล้วเนาะ เสียงก็ไม่ค่อยมีเวียนหัวก็ยังเวียนหัวอยู่เนาะ เอาเป็นว่าไม่ปวดแล้วค่ะ อ่า ตายังฝากเรื่องรายได้เหมือนเดิมนะคะ ก็อย่าลืมจ่ายเงินเดือนให้ตาด้วยเนาะ แล้วก็ ตาคิดว่าวันนี้ก็จะมีสองคลิปเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าตาเขียนไม่ไหวแล้วค่ะ ถ้าถ้าไหวมันก็อาจจะได้ไม่เต็ม ยี่สิบ นาที ซึ่งมันจะทำให้คุณรำคาญมากกว่าเนอะ ตาก็เลยไม่เขียนต่อดีกว่านะ เอาเป็นว่าขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบคลิปของตาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ แล้วก็ใครอยากคุยกับตาก็เขียนเข้ามาในช่องของคอมเมนต์ เอ่อ ช่องของความคิดเห็นได้นะคะ หาตอนไหนไม่เจอก็เข้าไปหาใน playlist เนาะ playlist ในช่องของตานะคะ อย่างเช่นเรื่องนี้ชื่อเรื่องโซ่สวาทซาตานนะคะ ก็ฝากเข้าไปดู ก็เข้าไปรับชมกดตั้งแต่ตอนแรกเนาะ มันเป็นนิยายฟรีนะคะ ในช่องของตาเนาะ ฟังฟรีได้ทั้งหมดเลยนะคะ เสียแค่ค่าอินเทอร์เน็ต แล้วก็อย่าลืมจ่ายเงินเดือนให้ตาบ้างก็ ก็แล้วกันนะ อยากรู้ว่าเงินเดือนของตาจ่ายยังไงก็เข้าไปฟังคลิปอื่นนะคะ คลิปนี้คงไม่พูดเยอะแล้วเนาะ ตาฝากนิยายเรื่องเจ้าสาวต้องมนในช่องแมวด้วยนะคะ ถ้าหาไม่เจอก็เข้าไปในชุมชนนะคะ เอ่อ ตาโพสต์อยู่เนาะในชุมชน ก็กดเข้าไปดูกันได้นะคะ เพราะว่าตาไม่เอาไว้นานเนาะ เพราะว่ามันไม่ใช่นิยายที่ตาเขียนขึ้นมาเองเนาะ มันเป็นนิยายแปล ตาว่าสนุกนะคะ ถ้าคุณลองเปิดใจรับฟังเนาะ ฝากติดตามนิยายของตาด้วยเนาะ เพื่อนๆใหม่ๆที่เข้ามาติดตามตานะคะ กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ